สวัสดีจุงกะครับพี่น้อง ตอนนี้ตั๊กแตนของเราก็ฟักออกมาแล้วเด้อครับพี่น้อง ฟักออกมาแล้วครับเต็มแล้วครับดำปื้อๆเลยครับพี่น้อง อากาศร้อนแห้งครับพี่น้องใบตองใบหญ้าเหี่ยวเบิดครับพี่น้อง เลยคิดสูตรออกมาครับพี่น้อง เอาหญ้ามาทั้งกระถางเลยครับพี่น้อง ตั๊กแตนจะได้กินสดๆเลยครับพี่น้อง ตั๊กแตนตอมเต็มเลยครับ แต่ว่าห้ามมีน้ำเด็ดขาดเด้อครับเด้อ ตั๊กแตนที่ตกไปตายเบิดครับ ต้องรดน้ำน้อยๆครับพี่น้อง ตั๊กแตนเขาจะได้บ่ตายพี่น้อง ตั๊กแตนมักร้อนก็จริงครับพี่น้องแต่ว่า เราต้อง อยากให้เขากินหญ้าสดๆครับพี่น้อง นี่กำลังเบาะได้ สามมื้อแล้วครับพี่น้องบ่ทันได้เบิดครับ ต้องหลายกว่านี้ครับพี่น้อง ครับตั๊กแตน เพิ่นกินหญ้าสดๆในกระถางนะครับในมุ้งของเราครับ ใส่ไปก็เหี่ยวเบิดตั๊กแตนก็กินบ่ได้ครับพี่น้อง เคล็ดลับดีๆมาบอกครับพี่น้อง หญ้าใส่กระถาง ปลูกไว้ครับพี่น้อง ให้ติดออกใบแล้วเราก็เอามาให้จั่งซี้ครับ เพื่อปฐมพยาบาล ตั๊กแตนน้อยครับ แค่อาทิตย์เดียวครับ เดี๋ยวใหญ่มาเขากินไวแล้วครับกินเก่งแล้วครับ มีเคล็ดลับมาบอกดีๆส่ำนี้ล่ะครับพี่น้อง ตั๊กแตน ที่ฟักไว้ประมาณ แปดมื้อครับพี่น้อง สิเริ่มแตกออกมาแบบนี้ครับพี่น้อง สิเป็นผงขาวๆครับทั้งไข่ครับพี่น้อง ทั้งกล่องครับพี่น้อง ตอนแรกก็จะเป็นตัวขาวๆครับพี่น้อง พอได้จักมื้อหนึ่งก็จะเป็นตัวสีดำครับ บอกครับ คือลูกตั๊กแตนครับ อากาศร้อนแรง เราก็ต้องหาวิธีแก้ไขครับพี่น้อง เพื่อให้ตั๊กแตนได้กินหญ้าสดๆพี่น้อง แห้งไปก็กินบ่ได้ครับพี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งครับบ่มีฮอยกินเลยครับ ใบแห้งเกินครับ ตั๊กแตนก็กินบ่ได้ครับพี่น้อง เพราะว่า ตั๊กแตนยังตัวน้อยอยู่ มีเคล็ดลับดีๆส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมนะครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ